สวัสดีท่านผู้ชมที่มาติดตามครับวันนี้ช่อง mhen789 ครับ วันนี้ผมจะ เล่น BEDWARS ครับ BEDWARS ครับ BEDWARS วันนี้เหรอ นี่ครับคือ เล่น BEDWARS 30-30 ครับ เล่นตัวเดิมมาตัวแดง นี่ตัวแดงโหดครับ ตัวแดงโคตรโหดเลยครับ นี่รอเซิร์ฟไปก่อนครับ ตอนนี้ผมต้องนั่งรอเซิร์ฟไปก่อน แล้วก็เข้าครับ โอ้โหผมนี่ที่สีอะไรอะสีแดง ดาบใช้ได้อยู่ครับดาบใช้ได้ โอ้โหคนแน่นอยู่นะเนี่ย คนแน่นใช้ได้ครับ โอ้โห คนเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โห แบบคนแน่นมากครับตอนนี้ คนแน่นไปครับ นี่ไง นี่ผมได้แล้ว2 1 0นี่ครับ เตียงเตียงเตียง เฮ้ย โอ้โหแล้วทำไมต้องทำกันอย่างนี้อีกล่ะ จะทำกันอย่างนี้อีกแล้วโอ้โหต้นเกมก็แพ้แล้ว โอ้โห ต้นเกมตาแรกแตกเลย เฮ้ย จะออกดีเหรอครับก็รอไปครับ ทางน้ำเงินเขาอุดเตียงดีอ่ะ ตอนนี้ทางน้ำเงินเขาอุดเตียงเสร็จแล้วเขาก็บุกมาแล้วนี่ เขาบุกมาแล้วนี่ครับตอนนี้ ตีกันระเนเลย นี่ตีไปตีไป โอ้ผมแตก โอ้โห โอ้โห ตอนนี้เหมือน จะพลาดตาแรกพลาดไปครับ 4-4 ดีกว่า แล้วช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้แซงช่องกำแพงที่3ด้วยนะครับ นั่งรอไป นั่งรอเซิร์ฟไม่เป็นไร เซิร์ฟเหมือนเฮงๆอ่ะ กระดาหมากรุกอีกแล้วเหรอ โอ้โห อันนี้ลูกเหลืองครับ เขียว แดงตรงข้ามคือฟ้า โอเค โอ้โห ทีมฟ้า ทีมเหลือง ทีมเหลืองมีชุดเดียวกับผม โอ้โห แอโร่ เทพเลยครับ ตอนนี้รอไปครับ20ได้แล้วครับได้แล้วครับ นี่ได้แล้ว นี่ เก็บเพชรครับเก็บเพชร ชุดเท่อะ ว้าว โอ้โหปีก โล่โอ้โห โล่เท่ไป โล่โคตรโกงครับกัน damage ได้ ปีกบินได้ไหมปีกบินไม่ได้ครับ โอ้โหตีนเขียว คือต้องช้ากันหน่อยครับตรงนั้นเนี่ย ใครจะได้ เพื่อนผมแตก ทีมแดงได้ครับ เป็นสีเพชร อ้าวไม่ใช่ทีมแดงได้เอา เห็นวิ่งไปนึกว่าทีมแดง เอ้า ผมนึกว่าทีมแดงวิ่งไป สวย เพื่อนเก็บคนเดียวได้ไงอะ เพื่อนเก็บคนเดียวเลยนะนั่นอะ โอ้โหเพื่อนโหดมาก เพื่อนโคตรโหดเลยครับเก็บคนเดียวได้ นี่ ผมให้ระเบิดกับเขาหนึ่งลูก ผมขยายอาณาเขตไว้แล้ว ยึดฐานได้ยึดฐานเขาได้แล้ว ผมยึดฐานได้เสร็จแล้วตอนนี้ ทีมแดงไปแล้ว เหลือแค่ทีมเขียวครับ สวยสวย อัพที่ขุดเหล็กไปเลยครับ แล้วก็อัพที่ขุดเพชรไป ดูเตียงเริ่มอ่อนอะเตียงเขียวก็อ่อนเลยครับตอนนี้ นี่ผมนั่งดูอยู่นะ ขีอ่อนมาก น้ำเงินขยายการรุกมาแล้วครับ น้ำเงินรุกมาแล้วครับ น้ำเงินรุกผมแล้ว รุกทางผมมาแล้ว แล้วเพื่อนคนนั้นจะไปเก็บทำไม เธอตาโอ้ คนนี้เก็บไปแล้วโอ้ แล้วให้ผมไปจะเก็บสักไกลเลย ผมให้ผมไปเก็บสักไกลอ่ะ ผมลุกขึ้นไปไม่ได้เลย ดูแบบให้ผมลุกไปตั้งหลายนัด ตอนนี้เขียวโดนครับเขียวโดนครับ ตอนนี้เขียวโดนแล้ว เขียวไม่สามารถฟาร์มได้นะครับตอนนี้ ตายครับตายเขียวตายวันนี้ เขียวเดี้ยง เขียวไม่มีที่ฟาร์มแล้วครับตอนนี้ โอกาสที่ผมชนะได้ก็จบแล้วครับ ชัยชนะของผมก็อยู่ในกำมือผมแล้ว นี่ เกราะ เดี๋ยวไปเก็บเพชรมาครับจะได้กรอบเพชรเลย เก็บเอเมอรัลด์มาก่อนเลยกัน เดี๋ยวเก็บเอเมอรัลด์หน่อยครับ นี่ผมยังไม่หาเรื่องเลยนะ นี่ไงผมยังไม่หาเรื่องก่อนยังโดนอ่ะ แบบไม่ใช่โดนเยอะมากโดนเยอะเดินนานครับ นี่ ใน5ครับ ขาดอีก3ขาดอีกไม่เยอะอ่ะ ให้เพื่อนบุกไปก่อนครับ ทีมฟ้าอยู่คนเดียวเปล่าเนี่ย เพราะผมเห็นบุกมาอยู่คนเดียวนี่ แล้วก็ปีกนะครับ ผมต้องการ3จุดอะ อย่า6เอาตรงนี้ก่อน7 7 7จึ๊บ จุดสุดท้ายจุดสุดท้ายอึ๊บ8ครับสวยสวย ได้8ครับ ได้8ละ กดเหล็กครับกดเหล็ก ได้กดเพชรแล้ว นี่แล้วก็เหล็ก แล้วก็ธนูครับตอนนี้ ธนูพล ธนูครับธนู นี่บุกเลยครับบุกเลย ผมว่าผมบุกเตียงเขียวกว่า โอ้เดี๋ยวโกงครับโกง เขาผมจะเอาเพชรให้เขาหน่อย เขาดูสิเขาไม่มีที่ฟาร์มครับ แบบเหมือนที่ฟาร์มให้เขาหน่อย เตรียมลูกไฟครับเผื่อประชดแล้วผมได้ยิงเลย เพื่อแบบผมให้เขาไปครับ เขาที่ฟาร์มผม คือแบบที่ฟาร์มของตัวนี้ของทีมเขียวเขาน้อย แบบพยายามจะช่วยครับ เป็นศัตรูเดี๋ยวผมก็ยังมาจะช่วยครับ แบบช่วยเขาดีกว่าครับ ไม่มีที่ฟาร์มจริงๆครับ เอา เพื่อน นายตีลำโพงอะไร เพื่อนตีไปแล้วครับ คงน่าจะไม่ทันแล้วครับ แต่ผมจะสร้างพันธมิตรกับตัวนี้ก็ได้ครับ สีฟ้าไม่ได้จะได้ครับ อุ้ยผมตก ใช่ เตียงฟ้าก็ดูอ่อนนะครับ ดูเตียงแล้วอ่อนเนี่ย แต่วิธีการบุกนะครับของเตียงฟ้าเลย คือผมจะบุกเตียงฟ้ายังไงดีอ่ะ ดูสิครับเตียงฟ้ามีการระบบการสาบป้องกันแน่นหนามาก การที่จะบุกไปได้นี่คือไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ตีไปดิ ส่งมา โอ้โห เป็นหมื่นเป็นแสน โอ้โห ลูกไฟ16ลูกเยอะไปครับ เยอะนะเนี่ย คือลูกไฟเยอะเกินนะครับ ไม่ไหวอ่ะ คลิปขำๆแล้วกันอันนี้เล่นสักตาสองตาพอครับ ขอจบที่แค่นี้ ขอบคุณที่มากดไลค์ กดติดตาม กดแชร์คลิปนี้ สวัสดีครับ ผม